สวัสดีครับ พบกับ Doctor Green Channel เป็นประจำครับ วันนี้เรายังอยู่กับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติขนาด สิบ เค วี เอ นะครับ หรือบางท่านเรียกว่าหม้อเพิ่มเพิ่มไฟ หม้อดึงไฟ หม้อดูดไฟ เครื่องแก้ไฟตก หรือ stabilizer นะครับ เครื่องนี้นะครับมีคุณสมบัติการทำงานแบบซอนนะครับ ก็คืออัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำงานอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีนวัตกรรมล้ำหน้านะครับ เป็น leading industry นะครับ ซึ่ง ไม่ต้องเลือกนะครับชนิดของโหลดโดยการที่จะต้องไปนั่งสับสวิตช์นะครับเพื่อจะเเลือกโหลดเป็นชนิดแบบปกตินะครับหรือว่าเป็นชนิดมอเตอร์ อันนี้ไม่ต้องนะครับไม่ต้องไม่ต้องมาเลือกนะครับทำงานอัตโนมัตินะครับหรือว่าจะต้องไปคอยเอตั้ง delay นะครับว่าโหลดเป็นประเภทไหนนะครับไม่ต้องตั้งเหมือนกันนะครับซึ่งเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ ของ Doctor Green นะครับเรามี ซอน feature นะครับซึ่งตัวนี้นะครับหรือว่าเรียกง่ายๆนะครับจะเรียกว่าหม้อเพิ่มไฟ แบบซอนนะครับหรือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติแบบซอนนะครับหรือว่า เครื่องแก้ไฟตกนะครับแบบซอนซึ่งในตลาดเนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้ว่าจะมีเพียง Doctor Green นะครับที่ล้ำหน้านะครับแล้วก็ก้าวนำในนวัตกรรมนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าหลังจากที่คุณเปิดเครื่อง ให้ทำงานแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปกด นะครับไม่ต้องไปเลือกสวิตช์อีกเลยนะครับไม่ว่าโหลดของคุณจะเป็นอะไร นะครับอีกครั้งนะครับเครื่องปรับแรงดัน Doctor Green นะครับเรามี ซอน feature นะครับหรือว่าเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าแบบซอนซึ่งทำงานแบบอัตโนมัตินะครับไม่ต้องมาเลือกสวิตช์นะครับเพื่อ เลือกโหลดนะครับชนิดอะไรนะครับหรือว่าไม่ต้องมาคอยกดนะครับเลือก delay นะครับเพราะว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ดีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องประกอบด้วยไมโครโปรเซสเซอร์ที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดนะครับไมโครโปรเซสเซอร์นะครับจะต้องฉลาดพอนะครับมีกำลังการคำนวณนะครับของตัวไมโครโปรเซสเซอร์เนี่ยนะครับฉลาด ไม่ต้องมานั่งคอยกดสวิตช์นะครับไม่ต้องให้ คุณเนี่ยต้องมาลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานแบบอัตโนมัติ จึงเปิดใช้งานได้ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าของ Doctor Green นะครับเราทำงานนะครับได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตลอดเวลานะครับซึ่งก็จะเห็นว่าการทำงานเนี่ยง่ายมากนะครับด้านในนะครับออกแบบมาประหยัดไฟนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมเคยเรียนครับก็คือเป็นการลด ที ซี โอ นะครับหรือว่าเป็นการลดต้นทุนนะครับของเจ้าของเนี่ยนะครับโดยที่เรา ออกแบบเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับให้ทำงานในสภาวะของภูมิประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ยได้อย่างดีนะครับ chipset ทางด้านในนะครับนอกจากไมโครโปรเซสเซอร์ที่ฉลาดกว่านะครับเเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับในตลาดแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า ตัวนี้เนี่ยนะครับ ออกแบบมาไม่มีพัดลมนะครับไม่ต้องมาให้พัดลมเนี่ยมาช่วยเป่าระบายความร้อนเลย เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ย chipset ต่างๆนะครับออกแบบและเราใช้เบอร์เต็มนะครับออกแบบและเราใช้เบอร์เต็ม หมายความว่า ไม่ต้องใช้พัดลมมาช่วยระบายความร้อนนะครับสามารถที่จะทนนะครับต่อการทำงานนะครับและอันนี้เนี่ยนะครับได้รับการ test การทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง นะครับหรือว่าเป็น Safety Standard ต่างๆนะครับในหลาย ๆ ประเทศนะครับซึ่งก็มีอะไรครับเป็น Standard Organization ของแต่ละประเทศ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการยืนยันว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าตัวนี้ หนึ่ง ก็คือฉลาดนะครับทำงานด้วยไมโครโปรเซสเซอร์ซึ่งมีชื่อเรียกเล่น ๆ ว่า ซอน นะครับสองนะครับ chipset นะครับต่างๆ ทองแดงนะครับอะไรก็ตามเนี่ยพันมาอย่างเต็มเบอร์นะครับพอใช้เต็มเบอร์ปุ๊บเลยไม่ต้องใช้พัดลมนะครับเราไม่ต้องใช้มาเอ่อมาเป็น force cooling นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับการระบายความร้อนแบบธรรมชาติไม่ใช้พัดลม ก็จะทำให้อะไรครับ อย่างแรกก็คือคุณเนี่ยประหยัดค่าไฟนะครับคุณเนี่ยประหยัดค่าไฟอย่างที่ สอง คืออะไรครับ ก็คือว่า mean time between failure ของเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าหรือ stabilizer เครื่องนี้จะยาวนะครับจะยาวนานกว่าเครื่องที่ใช้พัดลมอย่างแน่นอนนะครับ หมายความว่าอายุการใช้งานของเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าเครื่องนี้ จะมีอายุยาวนานกว่า นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ได้นำนะครับ การออกแบบนะครับที่เราเชี่ยวชาญในเรื่องของการติดนะครับระบบเสาส่งสัญญาณนะครับในที่สูง ซึ่งการระบายความร้อนนะครับในอุปกรณ์โทรคม ไม่ใช้พัดลมนะครับไม่ใช้พัดลมเป็น natural cooling ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติที่ดีแบบนั้น เราเอามาใส่ในเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าเครื่องนี้ นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็น natural cooling เป็น natural cooling ก็คือไม่ใช้พัดลม นะครับ สามารถระบายความร้อนเองนะครับด้วยตัวของเขาเองนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนๆของ Dr. Green เนี่ยก็คงจะรู้ครับว่าหม้อเพิ่มไฟที่ดี นอกจากจะไม่มีพัดลมแล้วเนี่ยจะต้องอะไรครับ จะต้องมี bypass switch ในตัว ซึ่งตัวนี้นะครับอย่างที่คุณเห็นนะครับสวิตช์ทางด้านนี้ก็คือ bypass switch นะครับไม่ต้องออกไปซื้อหาด้านนอกนะครับไม่ต้องมาต่อสวิตช์เองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทำให้ง่ายต่อการติดตั้งนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับง่ายต่อการใช้งาน อันนี้คือเป็นเบรกเกอร์นะครับโอเคนะครับเบรกเกอร์นะครับด้านหน้ามีขนาดใหญ่ครับมีขนาดถึง หกสิบสาม แอมป์นะครับมีขนาดถึง หกสิบสาม แอมป์นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ สิบ เค วี เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็รองรับนะครับไฟฟ้าที่ ดีมากๆนะครับ ในช่วงที่อะไรครับ ไฟตกถึง เก้าสิบ โวลต์ ก็สามารถที่จะดึงขึ้นมาได้ นะครับ ไฟตก เก้าสิบ โวลต์ ก็ดึงขึ้นมาได้นะครับ ไฟเกินนะครับถึง สองร้อยแปดสิบ ก็ปรับลงมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่า ทั้งไฟเกินนะครับก็ปรับลงนะครับ ไฟตกก็ดึงขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหม้อเพิ่มไฟที่ทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับ เป็นการทำงานแบบอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เราเรียกว่าหม้อเพิ่มไฟแบบซอนนะครับ หรือว่าเป็น stabilizer ที่เป็นแบบซอนนั่นเองนะครับ โอเคครับ เราดูด้านหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านหลังสักครู่เดียวครับ ครับ แล้วเราก็อยู่กับ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับ ขนาด สิบ เค วี เอ นะครับ ทางด้านหลังของเครื่องนะครับ ทางด้านหลังของเครื่องนะครับ คุณจะเห็นว่าทางด้านซ้ายมือนะครับ มี คำอธิบายนะครับของ ผลิตภัณฑ์นะครับ ก็คือของ stabilizer ตัวนี้ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีขนาดเท่าไหร่ครับ สิบ เค วี เอ นะครับ มีขนาด สิบ เค วี เอ แล้วก็รองรับ ไฟตกนะครับที่ เก้าสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟเกินที่ถึง สองร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะผลิตไฟออกมาได้อย่างดีนะครับ อยู่ที่ เยอะนะครับ เยอะมากๆเลยทีเดียว ทำให้เครื่อง ใช้ไฟฟ้าของคุณเนี่ยทำงานได้อัตโนมัตินะครับ ก็คืออยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ จนถึง สองร้อยสี่สิบห้า ซึ่งอันนี้เนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าอย่างไงก็ตามเนี่ยนะครับ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็จะผลิตไฟออกมานะครับ แล้วก็จ่ายให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณเนี่ยทำงานได้อย่าง ปกติ นะครับ ทำงานได้อย่างปกตินะครับ ซึ่งเรามาดูกันครับว่าทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ ก็คือเป็น จุดนะครับที่ใช้ต่อนะครับ จุดที่ใช้ต่อสายไฟนะครับทางด้านนี้นะครับก็คือไฟเข้า นะครับ ไฟเข้าเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสายไลน์ นะครับ เป็นสายไลน์และอันนี้เป็นสาย neutral นะครับ หรือเป็นสาย neutral นะครับ ทางด้านนี้คือด้านไฟออก นะครับ ทางด้านนี้คือด้านไฟออก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือสายไลน์นะครับของไฟออก และอันนี้ก็คือ neutral ของไฟออก นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายนิดเดียว และที่สำคัญนะครับ อันนี้นะครับก็คือสายดินนะครับ หรือว่า earth นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อความปลอดภัยนะครับ ทุกครั้งคุณควรที่จะต่อสายดินด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะแอบเห็นแล้วครับว่า ทางด้านหลังเนี่ยนะครับ จุดที่ใช้เชื่อมต่อสายไฟเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ครับจุดในที่ใช้เชื่อมต่อสายไฟนะครับ ทั้งขาเข้าและขาออกเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับ ขนาดเท่าไหร่ครับ สิบ เค เนี่ยนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับ ไฟฟ้าที่เข้ามานะครับขนาด สิบ เค นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเบรกเกอร์ข้างหน้าเนี่ยเราออกแบบดีไซน์ไว้ที่เท่าไหร่ครับ หกสิบสาม แอมป์นะครับ ซึ่ง มีรองรับกระแสที่สูงนะครับ เวลาไฟตกนะครับ ก็จะมีการอะไรครับที่เราเรียกว่าดึงไฟใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ออกแบบจุดที่ใช้ในการเชื่อมต่อสายไฟเนี่ยนะครับ จะต้องออกแบบมาอย่าง ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็อะไรครับทำให้ไฟเนี่ยเดินได้อย่างสะดวกนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า terminal นะครับ หรือว่าจุดที่ใช้ต่อเนี่ยนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ มีขนาดใหญ่มากและก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะเห็นว่าสายไฟนะครับเอ่อช่องนะครับตัวหางปลาเนี่ยนะครับที่ใส่สายไฟเนี่ยนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ประมาณตั้ง ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรเลยทีเดียว นะครับ หางปลามีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการดึงไฟนะครับ การที่เอ่อจะต่อสายไฟเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเป็นขนาดที่ใหญ่นะครับ จะต้องเป็นขนาดที่พอสำหรับเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำของขนาด สิบ เค เนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะใช้ได้ถึงขนาดถึง ห้า แรงด้วยกันนะครับ เป็น ห้า เอช พี นะครับ หรือว่า ห้า แรง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณก็จะเห็นว่าจุดที่ใช้เชื่อมต่อสายไฟเนี่ยของเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ สิบ เค ของ Doctor Green เนี่ยนะครับ เราออกแบบมาอย่างซีเรียสนะครับ เพราะว่าเรื่องไฟไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ การที่จุดที่ใช้ต่อสายไฟเนี่ยนะครับ จะต้องออกแบบมาอย่างแน่นหนานะครับ ซึ่งตัว น็อตนะครับ แล้วก็สกรูตัวนี้นะครับ ก็เป็นเบอร์ สิบสาม นะครับ ก็จะต้องใช้เบอร์ สิบสาม เอามา ต่อนะครับ เอามาที่เอ่อเวลาเราจะติดตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเกิดคุณ ดูนะครับเอ่อตัว range นะครับ หรือว่าเอ่อตัวประแจเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยนะครับจะต้องใช้เบอร์ สิบสาม นะครับ ในการที่จะ ไขนะครับ ในการไข เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า จุดที่ใช้ต่อสายไฟเนี่ยนะครับมีขนาดใหญ่ นะครับมีขนาดใหญ่ จุดที่ใช้เชื่อมต่อเองเนี่ยนะครับพื้นที่ผิวเนี่ยนะครับก็รองรับการดึงกระแสที่สูงนะครับ คุณจึงไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของ safety นะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับคุณแค่เอาสายไฟเส้นที่ใหญ่นะครับพอที่จะรองรับโหลดของคุณเนี่ยนะครับมาต่อทางด้านหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราแถมหางปลามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องออกไปซื้อหางปลาข้างนอกเลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับก็คือเอาสายนะครับมาใส่เข้าไปในหางปลานะครับแล้วก็ แคลมให้เรียบร้อยนะครับ เข้าสายอย่างปลอดภัยนะครับเรียบร้อยดีนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยโอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูทางด้านข้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่าแล้วก็การระบายความร้อนนะครับเป็นยังไงนะครับ ครับทางด้านข้างก็ออกแบบมาอย่างปลอดภัยนะครับมีช่องระบายอากาศนะครับเพราะว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าตัวนี้อย่างที่เรียนครับระบายความร้อนด้วยธรรมชาตินะครับเป็น natural cooling ไม่เปลืองไฟนะครับ คุณจึงมั่นใจได้นะครับในเรื่องของ ความประหยัดนะครับแล้วก็ความ smart อีกสักครู่เดียวครับเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านในครับรับรองตื่นเต้นครับ ครับทางด้านในนะครับประกอบด้วย หม้อแปลงนะครับ toroid ขนาดใหญ่ นะครับหม้อแปลง toroid ขนาดใหญ่จุดที่ใช้เชื่อมสายนะครับที่เข้ามาเนี่ยมีขนาดใหญ่ นะครับมีเบรกเกอร์ทางด้านหน้านะครับเห็นไหมครับขนาดหกสิบสามแอมป์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมองเห็นนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วยตัวไมโครโปรเซสเซอร์นะครับที่มีความชาญฉลาดนะครับมีกำลังในการคำนวณนะครับแล้วก็มีโปรแกรมที่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรา made in อินเดีย เพราะว่าเรา commit นะครับในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของ performance นะครับเรา ไม่ได้ออกแบบมา ให้ขายนะครับแล้วก็ ทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราออกแบบมาให้ใช้ได้อย่างยาวนานนะครับซึ่งตัว สิบ เค ตัวนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามีสายไฟขนาดใหญ่นะครับแล้วก็หม้อแปลงเนี่ยนะครับมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ขนาดนะครับอออยู่ที่ตัว สิบ เค นะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโล นะครับตัวเครื่องเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลนะครับขนาดเนี่ยนะครับกว้าง สี่สิบหก เซนนะครับยาว สามสิบสาม เซนนะครับลึก สิบเก้าจุดห้า เซน คุณเห็นนี่ยังครับว่าเมื่อเปรียบเทียบนะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้า ของ Doctor Green แล้วเนี่ยนะครับ มีขนาดที่เหมาะสมนะครับมีขนาดที่เหมาะสมออกแบบมา ใช้ชิปเซตเบอร์เต็มนะครับตัวหม้อแปลงด้านในก็เต็มนะครับชิปเซตตัวไมโครโปรเซสเซอร์ทางด้านในก็มีความฉลาดมีกำลังในการคำนวณที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถูกต้องครับก็เลยมี ซอน นะครับมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า ซอน นะครับก็คือเป็น self organized and non intervention นะครับไม่ต้องมาคอยเลือกสวิตช์นะครับไม่ต้องมาสับสวิตช์นะครับเลือกโหลดไม่ต้องมาคอยกดสวิตช์เลือก delay time นะครับไม่ต้องมาเลือกเอ่อเวลา อะไรต่างๆการทำงานทุกอย่างอัตโนมัตินะครับของ Doctor Green เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยนะครับมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับง่ายในการใช้งานนะครับที่สำคัญมีความปลอดภัยนะครับมีความปลอดภัยศูนย์มีมี ไอ เอส โอ นะครับแล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานเนื่องจากระบายความร้อนแบบธรรมชาตินะครับใช้ชิปเซตเบอร์เต็มนะครับได้คุณภาพเต็มๆคุ้มค่ากับเงินที่คุณได้จ่ายนะครับเพื่อที่จะซื้อเครื่องนี้นะครับ เพราะมีอายุการใช้งานไม่มีพัดลมพอไม่มีพัดลมนะครับก็ทำให้ เอ็ม ที บี เอฟ เนี่ยยาวนานกว่านะครับมี time between failure ยาวนานกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในวิดีโอตอนถัดไปครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับแล้วก็ต่อไฟเข้านะครับเพื่อที่จะดูหน้าจอครับแล้วก็ดูว่าโหลดเนี่ยทำงานเป็นยังไงนะครับ โอเคครับถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับติดตามเรานะครับถ้ากดติดตามคุณก็จะเห็นนะครับเมื่อเรามีวิดีโอใหม่ๆนะครับมี เอ่อ อี พี นะครับที่เพิ่มเติมนะครับอธิบายเพิ่มเติมหรือว่าแชร์ประสบการณ์นะครับหรือว่าแชร์เอ่อ success case นะครับเอ่อเคสที่ลูกค้าเนี่ยไปติดตั้งนะครับแล้วก็เอ่อต้องการที่จะแชร์นะครับให้กับพวกเรานะครับบน Doctor Green Community นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ